สวัสดีค่ะพ่อแม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC คุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะ เห็นภาพความทรงจำของน้องมานะก็เฮ็ดให้เฮานึกถึงภาพมื้อแรกที่เพิ่นไปสมัครนะคะ คุณครูแมวเหมียวก็ได้มีโอกาสได้ทักทายเพิ่นก็คือวันที่ 8 มีนาคม 2567 อยู่ดงบักไฟนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร คุณครูก็ไปเบิ่งหมอลำครั้งแรกคือกัน ไปเห็นน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนั้นก็คือติดตามอุ๋งอิ๋งมาก่อนเนาะค่ะก็ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งไปก็ม่วนม่วนค่ะ แล้วก็ได้ทักทายกับเด็กน้อยคนหนึ่งซึ่งเฮาก็ฮู้จักคู่มื้อนี่ก็คือน้องมานะเนาะค่ะเพิ่นไปสมัครหลังฮ้านพอดีพอดี คุณครูก็ได้ถามเพิ่นว่ามาสมัครฮ้องเพลงบ่ครับเพิ่นก็ตอบว่าครับเนาะเด็กน้อยๆตัวดำๆมิมๆอยู่คุณครูก็เหลียวเบิ่งเนาะค่ะ อีกบ่สองมื้อมาผัดเห็นบอสโจไปรับเพิ่นอยู่บ้านสวนสวรรค์ก็เข้าไปเบิ่งแล้วป๊าดเอ้าหมอน้อยผู้นี้ก็คือคนที่เฮาเห็น ตอนมื้อนั้นตัวซั่นนี่โอ้เพิ่นได้เป็นศิลปินอีหลีก็ดีใจนำเพิ่นนะคะก็ดีใจกับน้องเห็นว่าได้ทักทายเพิ่นแล้วก็เพิ่นเข้ามาเป็นศิลปินในวงสาวน้อยเอ้าก็สิได้ติดตามเพิ่นแล้วก็เห็นครั้งแรกก็เฮ็ดคลิปของเพิ่นเลยเด้ค่ะครูก็ทัวร์ลงครูคือกันมื้อนั้น <laughs> อันนั้นก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่เฮาจดจำไว้เนาะค่ะ แล้วก็ วันที่ 11เนาะค่ะก็เห็นเพิ่นขึ้นฮ้องเพลงมันบอกบนเวทีอ้าวบักหลากะบ่ดนปานใดซ้ำก็ครบ1ปี คุณครูก็มีผลงานเพลงทุกอย่างล้วนมีที่มานะคะ เป็นภาพความทรงจำย้อนวันที่บักหลามานะมาทำงานอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอ้าเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยไปฟังเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงมื้อแรกที่ได้ขึ้นเวทีร้องใส่ดนตรีพร้อมแล้วก็เก็บกระเป๋าเสื้อผ้ามาพร้อมอยู่นำพ่อกันแล้ว
ดีใจครับ แล้วก็ ตื่นเต้นครับบ่เคยขึ้นเวทีใหญ่ปานนี้จักเทื่อครับ เป็น โอกาสอิหยังที่ใหญ่แรงสำหรับผมแล้วก็ ขอบคุณที่ พ่อโจ รับผมมาเลี้ยงนะครับ
ลืมอะไรลืมได้ อย่าลืมผู้มีพระคุณ ลืมคนที่เคยเกื้อหนุน แม่พ่อท่านเลี้ยงดูมา การร่ำการเรียน อย่าลืมตำรับตำรา ลืมครูผู้สอน วิชา นั่นนาเขาว่าไม่ดี เมื่อก่อนทุกข์ยากชีวิตลำบากเพียงใด มีคนคอยหยิบยื่นให้ ต่อใน ชะตาชีวิตยามที่หิวโหย น้อยนิดก็คิดว่าดี เมื่อยามกินอิ่มกินที อย่าลืมคนหลัง ยังคอย ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร <laughs>